กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเว้ย สี battle มีทั้งหมดหกสี ไม่นับลายสี <laughs> ไม่นับลายสี มีอยู่หกสี สีที่เล่นกับ Nexus เยอะที่สุดก็คือสีฟ้า และด้วยความที่แม่งต้องมานั่งตั้งบ้าน มันช้า มันเลยเป็นสีที่ค่อนข้างจะจะเสียเปรียบ deck อื่นอยู่เยอะ แต่ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเรากลับมาเล่นในยุคที่ทุกคนเริ่มต้องมาตั้ง Grand Walker สีแดง deck aggro สีม่วง ทุกคนต้องตั้งเป็น deck ตั้งกันหมด Grand Walk ไม่ขึ้นตาย เพราะฉะนั้นสีฟ้าก็จะเริ่มเริ่มตามคนอื่นทันแล้วเพราะคนอื่นช้าลงความเร็ว deck อะมันค่อนข้างจะ balance และด้วยความที่ว่ามันเป็น deck ตั้ง Nexus อะ Grand Walker มันก็เป็น Nexus เทนเซใหม่อะที่แม่งเหมาะกับการเทนเซมันก็คือเทนเซ Nexus ใช่ป่ะเพราะมันไม่เปลืองคอต้นเกม สีฟ้าก็จะมีใบที่เล่นกับ Nexus พวกเนี้ยเยอะ แล้วก็มีของที่เอาไว้ขัดเทนเซ Nexus หรือ Grand Walker Nexus ค่อนข้างเยอะ และจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะสีฟ้าเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการป่วนเกมชาวบ้านเว้ย สีแดง ยิง life ตีระเบิด บี พี อ่ะผมเอาไว้แค่นี้ก่อน เอกลักษณ์ประจำสี ยิงละสีแดงยิง life ระเบิด บี พี สีขาว ชิล ยกยัดข้ามหัว เอา concept หลักก่อนนะ ยกยัดข้ามหัวชิล สีขาว สีเขียว นอน นอนหนัก เตะวางนอนใต้ deck เตะวางนอนขึ้นมือ เตะไปนอกมือ อ่า พวกนี้ตีเข้า มี gem เดียวแต่ตีเข้าคัดสอง life ตีเข้าคัดเพิ่มอีกหนึ่ง life นี่คือสีเขียว สีม่วง จั่วไว ชุบ curse หาเหวอะไรเล่นกับหลุม หากินกับหลุม สีม่วงเป็นการที่จั่วไวมาก ไวแบบ
ไว มาก
ม่วงไวที่สุดในเกมแล้วมั้ง สีม่วงอ่ะ ม่วง คนอาจจะคิดว่าแดง แดงแดงมันจั่วทีละสอง ม่วงอ่ะแม่งจั่วทีละหนึ่ง แต่พวกที่แม่งจั่วดีๆจริงๆของม่วงอ่ะแม่งจั่วหนึ่งจริงเว้ย มันจั่วหนึ่งตามเผ่าตามเงื่อนไขตาม condition ของมันในสนาม สีม่วงจึงเป็นสีที่แม่งจั่วได้เยอะที่สุดในเกมนี้ สีเหลือง ลบพลัง ข้ามหัว ข้ามหัวแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ concept หลักเท่าสีขาว ข้ามหัวของสีเหลืองจะมีเงื่อนไข จะไม่ค่อยมีแบบว่าอยู่ๆข้ามหัวเลย สีเหลืองขึ้นชื่อของการเปลี่ยนกฎเกม เป็นสีที่ออกแบบมาเพื่อทำลายกฎของเกมนี้เลย บี พี น้อยกว่าชนะอย่างเงี้ย ถ้าคุณเล่นสีเหลืองมาตั้งแต่แรกๆ ผม บี พี สามพัน ผมคุณ บี พี ห้าพัน ผมชนะ ผมเปลี่ยนกฎใหม่ บางทีสั่งสั่งจบ battle เลยอย่างเงี้ยเนี่ย Gemini Code เนี่ย เปลี่ยนกฎเกมเลย กูตัดแฟตเลยไม่ให้เล่นต่อเลเวลหนึ่ง สอง สามห้ามบล็อกซิกฟีดไพ่จำกันได้ไหม สลับ phase สลับ refresh กับ Attack Step เออเล่นกับ Magic ครับ ต้นแบบถูกต้องเล่นกับ Magic สีเหลือง อ่ะอย่างเงี้ยเบิ้ล Magic เสร็จปุ๊บ เก็บ Magic ทั้งหมดที่ใช้ใน battle นี้ขึ้นมือ Evil Brilliant Brilliant หาเหว Holy Light Heal Light อ่ะ ประมาณนี้ของสีเหลือง และสีฟ้าทำเหี้ยอะไรได้ครับพี่ จากใจเลยนะ จากใจคนที่เล่นฟ้าใน Battle Spirit เกิน ห้า ปี ผมไม่เคยแนะนำให้ new player คนไหนมาเล่นสีฟ้าเว้ย เพราะแม่งเล่นยากมาก ต่อให้คุณจะบอกว่าผมทำ deck ฟ้ามาเล่นกับเพื่อนสองคนก็เหอะ มึงสู้เพื่อนมึงไม่ได้หรอก ถ้าเพื่อนมึงแพ้เพื่อนมึงกาก คุณต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกฎของเกมนี้ก่อน คือสีฟ้าไม่ใช่สีที่แบบว่าอะไรอะไรมันก็ง่าย ทุกอย่างมันยากไปหมด Nexus ก็ต้องมี จะลุกก็ต้องนอน Nexus ไอ้เหี้ยสีขาวลุกเลย สีเขียวลุกเลย สีแดงลุกเลย มันก็ง่ายไปหมดอ่ะ มันก็ดูดูยากไปหมด แต่สีฟ้าเว้ย ผมบอกให้เลยว่าสีฟ้าเป็น deck ที่ตั้งยาก แต่ถ้าตั้งได้แล้วนะ ไม่มีสีไหนสู้สีฟ้าได้เว้ย ผมให้กำลังใจคนเล่นสีฟ้า ทุกคนไปนะไลฟ์นี้เลยนะ ฟ้าที่แม่งเป็นแบบ deck ฟ้าจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่อารมณ์แบบ Summon Bolt Double O อ่ะ ไอพวกนี้ผมผมไม่ถือว่ามันเป็น deck ฟ้าที่แบบว่าเป็นฟ้าแบบคลาสสิกอ่ะ ฟ้าที่ original จริงๆ คือการตั้งเกมแล้วก็ control board ฝ่ายตรงข้าม control มือฝ่ายตรงข้ามจนหมดเว้ย ทิ้งหมด ห้ามนู่นห้ามนี่แม่งห้ามจังเลย ห้ามไปหมดอ่ะ แต่ถ้าเกิดมันทำติดทุกท่า ฝ่ายตรงข้ามมึงก็วางมืออ่ะไม่ต้องเล่นก็มึงห้ามกูหมดแล้วให้กูเล่นอะไร เออ นี่แหละ นี่คือการเล่นการ์ด Battle Spirit สีฟ้าขั้นสูงอ่ะ มึงต้องทำให้อีกฝ่ายแบบว่าหัวร้อนอ่ะ แล้วคนเล่นสีฟ้าคุณใจแข็งพอหรือเปล่า ที่คุณจะไม่ให้คู่แข่งหรือเพื่อนของคุณย้อน เราย้อนกันบ่อยครั้งเว้ยเวลาเราเล่นการ์ดอ่ะ เวลาเราเล่นการ์ดกับเพื่อนอ่ะ ขอย้อน เอ้ย ขอไม่ตี ไม่ได้ สีฟ้ามี Nexus เลย จ่ายหนึ่งคอร์สก่อนตี เราวางไว้อ่ะ เป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมก็วางไว้อย่างเงี้ย ถามเทคบ้าล่ะ ถามเทคผมก็บอก บอกเสร็จ อ่ะ สั่งตีครับ ถึงเวลาสั่งตี ลืมจ่ายคอ อุ้ย ขอย้อนครับ ไม่ให้ย้อนครับ ถ้าย้อนผมก็แพ้ดิ ถ้าผมให้คุณย้อนได้ แล้วการ์ดมันจะออกเทคนี้มาทำไมวะ เออ บางทีคนที่เล่นกับคนที่เป็น player สีฟ้า คุณก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยว่าถ้าเกิดเขาต้องการจะซ้อมเพื่อทัวร์นาเมนต์จริงๆอ่ะ เขาก็ต้องต้องฝึกความเข้มแข็งของจิตใจเลย ผมใช้คำนี้เลย เป็นสีที่คนไม่เข้มเล่นไม่ได้อ่ะ จริง ต้องเข้มทุกระเบียดนิ้วเลย สีอื่นมันยังไงก็ได้อ่ะ เออแต่สีฟ้านี่คือต้องเอาเรื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นสายโม deck หรือสายแบบห้ามเล่นอ่ะ ผมผมขอนิยามไปพวกสองสายว่าสายนงเหนียวแล้วกัน ผมชอบคำนี้ว่ะ ผมจำศัพท์นี้มาจากเทพยุทธเซนกอรี่ ผมชอบสายสายนงเหนียวอ่ะ เห็นแล้วแบบมันเหมือนฝ่ายตรงข้ามแม่งปวดขี้อะแม่งขี้ไม่ออกอ่ะ เหมือนแม่งท้องผูกอ่ะ เออ หรือมันจะลุกไปขี้อย่างเงี้ย มันรีบเล่นให้เราให้จบเงี้ยเราก็ไม่ให้มันไปเว้ย <laughs> สะใจดี ชอบ แอดเป็นคนซาดิส ฮ่าฮ่า